คุณผู้ชมคะมาแล้วนะคะกับตอนใหม่ซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปีเปลือกรักปมลวง Hangout ต้องบอกเลยค่ะว่าเตรียมยาแก้ปวดหัวให้พร้อมนะคะเพราะว่าตอนใหม่ลุ้นจนหัวจะปวดแน่นอนค่ะ เตรียมตัวไปลุ้นกันต่อกับตอนใหม่ของซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปีเปลือกรักปมลวง Hangout นะคะที่ต้องบอกเลยว่ากำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวค่ะเพราะเรื่องราวได้เดินทางมาเกินครึ่งแล้วนะคะกับปัญหาของเหล่าสาวๆที่ชีวิตคู่ไม่สมหวังต้องเจออุปสรรคชีวิตมากมายที่รอการแก้ไขและอีกหนึ่งสีสันจากซีรีส์ก็คือสาวขวัญอุษามณีที่รับบทธาริณีนะคะที่งานนี้สร้างตำนานอีกแล้วค่ะหลังโดนชาวเน็ตแซวกันขำๆกับการใช้แอปแต่งรูปเพราะโปสเตอร์โปรโมทของ MONOMAX เป็นรูปเดียวกันกับที่สาวขวัญลงโซเชียลแต่แค่เป็นคนละเวอร์ชันเท่านั้นนะคะแบบที่ว่าฉันต้องสวยกว่าโดยอุษามณีกราฟิกค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักคลายเครียดกันนะคะก่อนจะลุ้นกันกับเรื่องราวในซีรีส์ที่เข้มข้นและร่วมหาคำตอบกันได้ในตอนใหม่ในซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout วันนี้ สิบโมงเช้านะคะทาง MONOMAX ที่เดียวเท่านั้นค่ะ และพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆแอปพลิเคชันดูหนังออนไลน์ MONOMAX และซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout เมื่อซื้อ MaxPlayTvStick ผ่านทาง Shopee MONOMAX ท่านจะได้รับของพรีเมียมจากซีรีส์เปลือกรักปมลวง สอง ชิ้นทันที ได้แก่แก้วไวน์สุดพิเศษ และเสื้อยืดสกรีนลายเปลือกรักปมลวงทันที โดยมีจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook MONOMAX และโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ค่ะ